ตอนสมัยก่อนตอนที่ไม่ได้ทำโคกหนองนาที่เนี่ย พื้นที่จะเป็นที่รับลมน้ำจะท่วมถึงเราไม่สามารถจะปลูกได้เพราะว่าน้ำท่วมแล้วพืชมันจะตายหมดมันจะไม่มีว่าหน้าแล้งหน้าอะไรมันจะท่วมอยู่ตลอดช่วงเดือนธันวามกรานี้คันของเรานี่จะกันน้ำไม่ได้เพราะว่าน้ำมันจะมากพอน้ำมากน้ำจะท่วมท่วมพอท่วมแล้วถึงคันจอของเราจะพัง ซึ่งพอทำโคกหนองนาก็ระยะหนึ่งคือคันนั้นก็เราวันกันน้ำได้ส่วนหนึ่งเป็นช่วงแค่ว่าฤดูกาลแต่ว่า ในวิกฤตเราก็มีโอกาสอยู่ตอนนี้ก็มีปลูกมะระปลูกบัวปลูกผักมาลำลุกกันปลูกผักแล้วก็มีข้าวแล้วก็เลี้ยงปลา แต่เลี้ยงปลาก็ประสบปัญหาก็คือน้ำมันเปรี้ยวเพราะพื้นที่ในบ้านนั้นจะทำให้น้ำเปรี้ยวพอน้ำเปรี้ยวปัญหาเรามีทันที ยกตัวอย่างเช่นเรามีโครงการของอำเภอ ขุดลอกคลองทำให้บริเวณตรงนี้ เป็นที่สูงของน้ำเราก็สามารถ ปลูกพืชผักได้ถ้าเราต้องเอาปลูกแต่ต้องมีดินมาปลูกนะก็เนี้ยก็เป็นโอกาสหนึ่งแต่พอมีโคกหนองนาก็ดีขึ้นว่าเดิมเพราะว่าเราจะได้ทำข้างในก็ดีนั่นแหละ ผลผลิตแกได้ตอนนี้ก็คือเนี่ยมีโลรามีบวบตอนแรกก็ว่านพักใส่ซิมพักคะน้าได้ปะเนี่ยก็ได้อยู่ เด่นแค่เราไปใส่ก็มีขี้เนี่ยมีขี้หมูขี้วัวได้ตัวไรนี่เราไปใส่เทตรงนั้นเราสามารถปลูกผักได้ยายชาวบ้านที่ว่ามีความสนใจมีที่ดินที่เหลือจากเราทำปลูกป่าปลูกได้แล้วนะมีที่ดินเหลืออยู่ก็มาทำโคกหนองนาเพื่อว่าอย่างน้อยเราก็ได้ปลูกผักกินเราก็ได้ทำราคาเลี้ยงปลาเชิญชวนก็เชิญชวนทุกฐานและใครที่สนใจก็มาทำได้โคกหนองนามีประโยชน์หลายอย่าง
แต่เดิมเลยนะคะ พื้นที่ที่นี้ค่ะ เป็นพื้นที่ดินเลนค่ะ แล้วเป็นพื้นที่ป่าจากอะค่ะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะรู้กันนะคะว่าพื้นที่ในบางเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นดินเลนนะ ดินมันใกล้ๆกับแม่น้ำอะค่ะครัวเรือนก็ทำการสมัครเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการโคกหนองนานะคะ ขุดแล้วมันจะดินมันจะอยู่ตัวไหมน้ำมันจะท่วมหรือเปล่าเนาะแล้ว มันจะแบบมันจะพังหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนจะรั่วแล้วมันจะปลูกอะไรขึ้นไหมอำเภอเมืองนะคะก็ได้จัดสรรการสำรวจพื้นที่อะค่ะหลังจากที่เราได้ประสานงานนะคะกับช่างในพื้นที่นะคะแล้วก็เราประสานงานทางหัวหน้านะคะบนจังหวัดก็เลยปรึกษาหารือค่ะถ้าเกิดว่าเราทำพื้นที่เนี่ยเราเขียนแปลนอะแบบนี้ได้ไหมคะให้มันสูงขึ้นไปแล้วก็ให้ครัวเรือนเนี่ยมาออกแนวคิดของตัวเองอะค่ะเพราะว่าท่านเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่แล้วท่านจะรู้ดีว่า พื้นที่ของท่านเนี่ยบริบทเนี่ยมันจะอยู่ยังไงจะต้องทำยังไงถึงจะโอเคอะค่ะผลสรุปมาว่าคือขุดเป็นคันล้อมอะค่ะเขาเรียกว่าคันดินนะคะล้อมรอบเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้าแล้วก็ด้านในเราก็จะมีเป็นคลองไส้ไก่อะค่ะเพื่อที่จะไว้เลี้ยง สัตว์น้ำอะค่ะอย่างเช่นกุ้งหรือว่าปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพื้นที่ไว้ปลูกพืชผักไว้กินในครัวเรือนนะคะแล้วก็มีการเลี้ยงไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผลผลิตที่ได้ตอนนี้นะคะนอกจากที่ว่าครัวเรือนจะได้ผลผลิตไว้ทานในครัวเรือนแล้วอ่ะยังมีการเอาไปฝากร้านค้าขายได้ด้วยค่ะแล้วก็ผักปลอดสารพิษนะคะเพราะว่านพต.ของเราเนี่ย เข้ามาช่วยในเรื่องการส่งเสริมเป็นครูพาทำอะค่ะการทำปุ๋ยอินทรีย์หมักปุ๋ยอินทรีย์หรือการทำอาหารไก่อารมณ์ดีอะค่ะที่เอามาประยุกต์จากความรู้ที่เราได้เรียนมาเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะมาส่งเสริมให้กับครัวเรือน